และผมเนี่ยก็อยากจะช่วยยืนยันอีกคนว่า ไม่ว่าจะเพศไหนก็สามารถมีความรักได้ครับ ขอแค่คุณมีความรักให้กันก็พอครับ
เอาคัด สุดยอดมึงสุดยอดเลยทุกคน
เก่งมากเลยมิ้ง
คุณเคยชอบใคร ในวงนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ คุณเคยตกหลุมรักเพื่อนตัวเองหรือเปล่าแล้วเพื่อนคนนั้นของคุณคือใคร
เฮ้ยหมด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 
ทำไมไม่รีบไปอ่ะ
อ๋อ ครับ
ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ย รับผิดชอบต่อหน้าที่นะครับแล้วก็ทุ่มเทในการทำงานผมอยากให้พวกเราเนี่ยเป็นหมอที่คนไข้สามารถฝากชีวิตไว้ได้ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะคิดแบบเดียวกันนะครับ ปัน เราไปไหนมา
พอดีผมติดธุระนิดหน่อยครับ
เธอก็รู้ว่าเราจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เจอเธอนั่นแหละปัน นี่เราก็แค่อยากจะทำเรื่องของเราให้มันดีที่สุดอะ คุณมิวคะฉันขอเวลาสักครู่นะคะฉันกับคุณค่ะ
หมอ หมอไปทำงานต่อเหอะ
คุณโอเคไหมอะ
อีกครั้งที่ฉันทำได้แค่บอกลา และฝืนยิ้มไว้ภายใต้รอยน้ำตา
จะให้ทำอะไรอะ สั่งมาได้เลย
เราหายดีแล้ว กลับไปได้แล้ว
ยังคงเก็บเรื่องราวไว้ทุกอย่าง ยังคงส่งยิ้มให้เธอเสมอ แม้ในตอนสุดท้ายจะต้องจบลงและคงไม่ย้อนคืนกลับมาอาจพบเพียงเพื่อจาก แต่ฉันจะขอเก็บไว้ ว่าเคย